สวัสดีครับพบกับผมช่างแบงค์อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับสัก 2-3 สัปดาห์ได้นะครับ ก็เป็นเพราะว่านะครับช่วงนั้นนะฝนมันตกครับ ช่างแบงค์ไม่มีพื้นที่ทำงานเลยเละไปหมดเลยครับเนี่ยปกติช่างแบงค์จะใช้โต๊ะตรงนี้นะฮะ ในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ช่วงฝนตกเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับแสงได้นะหน้าช่างแบงค์นวลผ่องเลย <laughs> วันนี้ช่างแบงค์ก็จะมา นำเสนอนะครับเพื่อนๆที่ชอบเข้าป่านะครับตกปลากลางคืนนะครับก่อฟืนก่อไฟเนี่ยช่วงนี้ ฟืนมันชื้นนะครับ ก็คงจะ ก่อไฟยากนะครับ หรือ ต้องใช้เวลานานและเป็นควันเยอะนะครับช่างแบงค์ก็จะ นำเสนอนะครับ ลูกบอลไฟครับ นี่ครับจากฝาขวด ตัวนี้ติดไฟนานเลยนะครับ คือสามารถพกได้เลยนะครับเนี่ยไม่เยิ้มไม่ย้อยอะไรเลยนะครับ ทำไว้เนี่ยฮะนี่ ทำไว้หลายๆลูกเลยนะครับสมมุติว่าจะไปตกปลากดเนี่ยใช่ ช่วงนี้ตกปลากดนะครับ ตกปลากด น้ำไหล ฝายน้ำล้นยังไงครับต้องใช้ความมืดห้ามใช้แสงไฟนี่ใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับเจ้าตัวนี้ ก็ติดไฟนานนะครับใช้เป็น แสงสว่างแทนแสงสว่างได้แล้วก็ก่อไฟได้นะครับ ลดขั้นตอนการก่อไฟได้เยอะเลย จะ ทำยังไงนะครับทำง่ายๆเหมือนเดิมนะครับสไตล์ช่างแบงค์นะครับทำง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับรบกวน ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามช่องให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับทางนี้นะครับ ส่วนจะทำยังไงนะครับ รบกวนติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็เราก็จะไปทดสอบกัน ท้ายคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็มีเทียนนะครับวัตถุที่ใช้ฝา เหล้านี่แหละครับ แล้วก็กระดาษนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะหลอมเทียนนะครับนี่กระดาษนะครับแนะนำเป็นกระดาษลังนะฮะ ที่มันมีรูพุนตรงกลางครับ ปากกาไม้บรรทัดนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะฮะ เนี่ยครับ การตัดกระดาษนะครับผมก็จะตัดให้มันเกินจากฝาขวดเข้ามานะครับอันนี้วัด อยู่ที่เกือบ3เซนนะครับ 2.5 เซนติเมตรก็จะตัดประมาณ3เซนนะครับ คือเวลาเสียบกระดาษลงไปเนี่ยให้มันยื่นออกมาจากฝานะครับ เราก็มาวัดตัดกระดาษกันได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ส่วนเรื่องความยาวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 20 เซนได้นะครับ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เราจะได้ไฟที่ทนนาน ติดนานติดช้าเนี่ยมันอยู่ที่มวลของกระดาษด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูสูตรนี้ของช่างแบงก์ก่อนนะครับ กระดาษความกว้างช่างแบงก์ก็ไม่ได้ฟิกอะไรมากนะครับ ความยาวครับ ความกว้างก็ตามที่บอกครับ ให้มันยื่นออกมาจากฝาสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อรับออกซิเจนนะครับ โอเค ตัดไปให้ครบเลยครับ พอได้กระดาษที่เราตัดที่ต้องการแล้วครับตอนนี้ฆ่าเวลานะครับ หลอมเทียนไปด้วยเลยฮะ เทียนที่ไม่ใช้แล้วนี่ผมไปเก็บมาจากห้องพระผมเองเนี่ยครับ เศษเหลือเศษอะไรก็ มันไม่ทันใจนะ <laughs> ช่างแบงค์ โอ้นะมา คือทำคลิป ก็ต้องมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ บางทีถ้าทำนานไปก็ คืออัปโหลดนี่นานมากเลยนะครับ กว่าจะอัปโหลดให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ก็ช่างแบงค์ก็ทำคลิปอยู่ช่วงประมาณ 10 นาทีกว่าๆนะครับ คือตามจริงก็อยากทำเร็วๆอะครับ เร็วแบบเหมือนของเมืองนอกอะที่แบบ เร็วมากๆเลย ผมกลัวดูไม่รู้เรื่องครับ สไตล์ช่างแบงค์เนี่ยจะต้องทำง่ายๆนะครับ แล้วอธิบายให้ชัดเจนนะครับ นี่ครับใส่เทียนลงไปครับเห็นไหมเมื่อกี้ใช้หัวเผาเผาเลยฮะ มันก็จะร้อนระอุอยู่ข้างใน นะครับ ข้างล่างเป็นไง ปล่อยไปก่อนนะครับคราวนี้เรามา ม้วนนี่นะครับทำไส้มันนะครับ นี่เราม้วนกระดาษเลยครับ ม้วนเป็นวงกลมครับ ม้วนไปเลยครับ แล้วก็แหย่ลงไปเดี๋ยวมันก็จะไปบาน มันไปฟูอยู่ในฝาเองนะครับ ฝับน่ะเห็นไหม จะให้มันแน่นกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ช่างแบงค์ประมาณ โอ้แต่แค่นี้ก็นาน ติดนานเลยนะครับ ครึ่งชั่วโมงอะครับ บอกเลย ครึ่งชั่วโมงไม่มีดับอะตัวนี้นะครับ ไม่มีดับอะมันเหมือนเป็นชั่วโมงแล้วช่างแบงค์ก็ จากที่ ถ่ายทำนะครับ ช่างแบงค์จุดตลอดเลยช่วงเทสช่วงอะไรช่วงรออัดวิดีโอรออะไรเงี้ย คือประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะครับ คือถ้าใช้เป็นแสงสว่างยามค่ำคืนแบบว่า ไปตกปลา หรืออะไรที่มันใช้ไฟฉายไม่ได้ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เข้าป่าเนี่ยครับ ไม่ทันใจอีกแล้ว คือเพื่อนๆจะทำไงก็ได้ให้มันหลอมละลายได้ครับช่างแบงค์ คือจำกัดเวลานิดนึง <laughs> ใช้ไฟเผาเลย เอ้า เผา ละลายไปเลยฮะ คุณลักษณะเหรอ ก็คล้ายๆเทียนนะครับ อารมณ์แต่ว่า เปลวไฟมันจะได้ตามความกว้างของกระบอกนะ ส่วนใหญ่ที่เขาทำนะครับ เขาจะทำเป็นกระป๋องโค้กใหญ่ ผมว่ามันใหญ่ไปอ่ะ เวลาใช้งานจริง ถ้าก่อไฟมันก็เกินไปอ่ะ มันเปลืองเกินไปอ่ะครับ คือผมจะใช้แค่เนี้ยเนี่ย ถ้าเราทิ้งเราก็ไม่เสียดายใช่ไหม แค่ฝาเหล้าเนี่ย เวลาเราก่อไฟ เดี๋ยวจะมีตอนทดสอบก่อไฟนะครับ นี่ฮะ ไส้ครับ เอาไส้ไว้จุดนิดนึง หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ผมใส่ไว้มันจุดง่ายๆครับผม เนี่ย อันนี้แข็งแล้วเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวรอทดสอบกันครับผม มาละ แข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาจุดกันเลยครับ เหมือนเทียนนะครับ ทำไมไม่เอาไส้เทียนเลยล่ะ ไส้เทียนติดแป๊บเดียวครับ แต่เจ้ากระดาษนี่ติดนานเลยแหละ กลับกัน เอ๊ะ ทำไม บริษัทผลิตเทียนไม่เอากระดาษเป็นไส้ล่ะ ก็กลับกันอีกแหละครับ ก็คือมันติดนาน แล้วก็มันไม่สวยเหมือนไส้เทียนนะครับ อันนี้คือแบบไฟแบบดิบๆเลย นะครับ เวลาลุกเนี่ยจะเต็มหน้านี่เลย เต็มหน้ากระดาษนี่เลยนะฮะ เป็นเส้นขึ้นไปสามารถใช้ ต้มน้ำก็ได้นะ ต้มน้ำแบบพอชงกาแฟสักแก้วหนึ่งใช้กระป๋องนะครับ กระป๋องน้ำอ่ะ เนี่ยเอาเจ้าตัวนี้ลองนะครับ เนี่ยอันนี้ลมพัดนะเนี่ยดูเปลวเทียนนะไม่ดับนะครับ ลมพัดนะครับแทบไม่เห็นควันเลย วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ถึงจะไม่มีเมฆฝนนะครับ แต่ไม่รู้ตอนเย็นมันจะตกหรือเปล่า <laughs> ดูจากควันนะครับ ลมแรงนะ ก็ไม่ดับนะครับเนี่ยพยายามกั้นไว้อ่ะมาละติดละ ตัวนี้ช่างแบงก์ก็จะ ลองละลายเทียนดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้อย่างนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวจะลองไปก่อไฟกันดูนะครับ ตั้งทิ้งไว้ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่ามันจะดับไหม นะครับ เริ่มติดละ เนี่ยถ้าเปลี่ยนจากแก้วบนเนี่ยของช่างแบงค์จะเป็นแก้วเทียนนะครับ ที่หลอมเทียนอะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าครับ ต้มแค่ เอาตัวคนเดียวอะ ไปกางเต็นท์นอนหรือไปเข้าป่าตกปลาเนี่ยชงกาแฟ หรือต้มมาม่าครับ เหลือเฟือครับ พอเพียงเนาะ เราไปสถานที่ก่อไฟกันดีกว่าครับไปก่อในบ้านไม่ดีนะครับ ผู้ใหญ่ สอนไว้ว่า ก่อไฟในบ้านเสือจะเข้าบ้านนะครับ ผมยังไม่เจอสักตัวนะครับ ผมเจอแต่หมาครับ <laughs> เสือไม่อาจจะเป็นคนโบราณก็ได้นะครับ เขาเป็นนิทานหลอกเด็กเอาโอเคครับนี่ฟืนผมเตรียมมาละ เนี่ยเวลาจะก่อไฟนะครับ สมมติฟืนมันเปียก ผมจุดเจ้าตัวนี้เลย จุดเลยครับ เห็นไหม ติดดีมากเลยครับ แล้วก็มีลมนะครับเนี่ยเป่าแต่ไม่ดับนะครับ ไม่ดับดูดีๆนะครับไม่ดับครับมาเรามาเรียงฟืนกันเลยฮะ ก็คือมันติดนะสมมติมันติดอยู่อย่างเงี้ย เส้นผ่าศูนย์กลางสัก เท่าฝาเนี่ยไฟมันลุกเท่านั้นอะสูงประมาณสัก10 เซนติเมตรอย่างเงี้ย คุณเอาจี้ไม้ที่มันเปียกๆยังไงมันก็แห้งครับ เนี่ย อันนี้ไม้พวกนี้ก็ไม่ได้แห้งนะครับสดๆอยู่เลยครับเนี่ยรอยมันไหม้ไปหมดเพราะมันสดนี่แหละครับ รอยเผาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ใช่คือลุกตลอดแล้วคราวนี้คือถ้าเราก่อไฟเราทำไปหลายๆอันอะ ทำเรียกว่ากระสุนเพลิงดีกว่าเนาะทำกระสุนเพลิงจะตั้งชื่อตัวนี้ว่ากระสุนเพลิงจากฝาขวดนะทำไปหลายๆอันเนี่ยเราก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับเราก่อทิ้งก่อขว้างไปเลยครับ เสร็จแล้วมันหมดเราก็ก่อใช้ใหม่ครับ สะดวกง่ายครับนี่ถ้าลมแรงๆเนี่ยสบายเลยไม่ต้องมานั่งเช็คเช็คเช็ค ติดยากครับ ยิ่งพวกอากาศชื้นๆไม้ชื้นๆนะครับหลังฝนตกเนี่ยโหแทบจะ ไม่อยากจะก่อไฟเลยครับ อีกอย่างนะครับเพื่อนๆก็ อาจจะคิดว่าเอ๊ะเราก็ใช้ อะไรนะ รองเท้าเหรอที่มาตัดเป็นแท่งๆ ผมบอกเลยนะครับติดดีไม่เท่าตัวนี้ นะครับแถมอันนั้นเหม็นด้วยอันนี้ไม่เหม็นนะฮะ เป็นมลพิษด้วยครับอันนี้ไม่เหม็นครับอันนี้ก็อารมณ์เทียนนะครับ นะ แล้วก็เอาใบไม้สุ่มๆไว้ข้างบน นะครับ เพื่อให้ความร้อนมันไปชน กับใบไม้ครับมันอาจจะเกิดเป็นแก๊ส แล้วก็มันก็ตีกลับลงมาข้างล่างครับแล้วมันจะติดไฟได้ดีเลยแหละ ถึงข้างบนยังไม่ติดนะครับมันจะตีกลับลงมาข้างล่าง แหมลมแรงดูจากใบไม้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ที่ตั้งหลอมเทียนไว้ตั้งแต่แรกครับว่าเป็นไงบ้างดับหรือยังเนาะลมอย่างแรงเลย นะครับ มาถึงโต๊ะปฏิบัติงานของเราแล้วฮะ <laughs> โอ้โห เป็นไงฮะเนี่ยลุกประมาณนี้เลยครับเนี่ยเต็มหน้าตักเลยฮะแล้วก็จะได้ไฟประมาณนี้เลยครับ เนี่ยถ้าเราจุดสัก3ตัวเนาะ ต้มแกงได้เลยครับผมจุด3ตัวน่ะลองคิดสภาพนะครับเอาบล็อกมาก่อเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จุดสัก3ตัวแล้วหม้อตั้งตรงกลางครับแต่ข้อเสียก็คือว่าตูดหม้อมันจะดำนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็คือ ได้อารมณ์ครับ เนาะเข้าป่าเข้าเขานี่ตูดหม้อไม่ดำ ไม่ใช่แล้วฮะจะมาใสสะอาดขาวๆเหมือนอยู่ในเมืองไม่ได้นะครับ เนี่ยครับดูไฟนะครับ เนี่ยมาสักครู่เนี้ยผมไปก่อไฟฝั่งนู้นก็หลายนาทีนะครับดูจาก นะดูจากไฟที่ติดเนี่ย มันแทบไม่โบกลงเลยอะครับกระดาษอะแทบไม่ไหม้เลยอะ ก็อยู่แค่ไหนนะอยู่เท่านี้ จะติดอีกนานเลยนะครับดูคิดสภาพหน้าตาส่วนนะ เนี่ย ประมาณเมื่อกี้ผมเดินไปก่อไฟประมาณ10 กว่านาทีได้นะครับแต่ว่าคลิปวิดีโอมันอาจจะสั้นนะครับเพราะผมตัดออกนะครับแล้วก็อาจจะ fast motion บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองอันนี้ครอบดูครับ แบบ โอ้โหไม่ดับครับ เฮ้ยมันติดตรงไหนวะ ครอบช้าไปว่า ก็ไม่ดับครับโอ้สงสัยต้องครอบนานกว่านี้นะครับ แต่เวลาดับก็คือว่าครอบนานๆเลยครับอันนี้ช่างแบงค์ลองครอบดูครับ โอเคครับ เห็นไหม ไฟได้ไฟขนาดนี้เลยเอาไปทำอะไรก็ได้นะได้ไฟขนาดนี้ ส่องสว่างก็ได้นะครับหาไม้งามมาผ่ากลางเป็นกากบาทนะครับแล้วเอาเจ้าตัวนี้หนีบตรงกลางก่อนนะครับก่อนแล้วค่อยจุดนะครับแล้วก็ไปปัก ตามแอเรียนะครับ อาณาเขตของท่านนะครับที่ท่านอยู่ตรงไหนก็ได้รอบเต็นท์ก็ได้ครับโดนลมไม่เป็นไรโอเคครับเยี่ยมครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับเจ้ากองไฟของเราเมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้างโอ้โหเรียบร้อยครับ ต้มยำทำแกงได้แล้วครับเนี่ยดูลมฮะลมครับ เนี่ยตั้งแต่จุดก็อารมณ์นี้แหละครับลม แรงนะครับก็ติดไฟได้ สบายเลยนะครับ เนี่ย โอเคครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้นำไปใช้งานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีความคิดเห็นนะครับหรือมีไอเดีย อะไรเจ๋งๆอยากให้ช่างแบงค์ทำนะครับรบกวนคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับช่างแบงค์จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ และก็จะพยายามตอบ ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามข้างล่างนี้ฮะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ